เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับขอต้อนรับสู่เกม minecraft ใน mod Betweenland หรือรอยแยกมิตินั่นเอง ซึ่งพอเปิด part มามันก็ดูมีอะไรให้มัน น่าสงสัยอะนะ นั่นตัวอะไรวะ คือมันเป็นตัวจาก part ก่อน ซึ่งมันสามารถทำ damage ไฟใส่เราได้ แต่ก่อนอื่นเลย ผมมีความคิดว่าพอตอนนี้เนี่ย เรามีแร่แล้วใช่ไหม เรามีแร่ที่โหดมากตอนนี้ เรามีแร่ Zymorite แล้วก็ออกเทนนะครับ ซึ่งแร่สองอันนี้ผมไปขุดไก่ตันนอกรอบมานะ แต่ไอ้แร่สองอันนี้เนี่ยมันสามารถเอาไปทำอาวุธได้ นี่คือประเด็นของเราเว้ย นี่ octane source โอเค ขอทำ pickaxe ด้วยเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ ทำ axe ได้เลย ปึ๊บ ส่วนไออันเก่าพวกนี้เก็บไปก่อนนะครับ โอเค อันนี้อาหารแล้วก็เอามา โอเค เดี๋ยวแรกผมเก็บไว้กล่อง2แล้วกันนะ โอเค 1 2 3โอเค สล็อตของอะไรอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว โล่ของเราเนี่ยก็ยังใช้เป็นโล่ไม้เหมือนเดิมก่อนแล้วกัน ไหน ดูซิโอ้ damage 6เลยเว้ย โอ้ คือแถวบ้านผมมันมีจุดเกิดของไอ้ตัวพวกนี้อยู่ไง คือแบบมันคือ base มันคือ base พูดง่ายๆว่า ง่ายคือมันคือ base ที่ควรต้องติงมาก <laughs> มันหนีเว้ย มันหนี อึ๊บ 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 มันเป็น base ที่กวนส้นติงมากเลยทุกคน ตามนั้นน่ะไม่เป็น base ที่กวนส้นติงมาก shit โอเค ผมก็ต้อง teleport ไปอ่ะ โอ้โห จุดตายเพียบเลย ลบแป๊บ เอ๊ะ ถ้าผมจะลบผมต้องเปิดชีตก่อนใช่ไหม โอเค เราเปิดแลน โอเค เราลบจุดตายก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือจุดตายล่าสุด teleport ไปเลยแล้วกันเพื่อมันเป็นการเสียเวลาคลิป โอเค teleport มาแล้ว โอเค เรียบร้อย ลบจุดตายก่อนแล้วกัน โอ้ ลบง่ายดีนี่ ใช้ปุ่ม delete ลบได้เลย นี่คือตอนนี้ก็เปิด map ไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ก็ นี่คือ map ที่เราเปิดได้ครับ จะมีต้นไม้อีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ ซึ่ง คือตอนนี้เนี่ยผมก็ไปดูรีวิว mod มาคร่าวๆแล้วนะ คือมันก็มีเป้าหมายในการจัดการบอสนั่นแหละสำหรับ mod นี้ แต่ว่าผมก็มีเป้าหมายหนึ่งเหมือนกันก็คือเราจะไป tame กบกัน ซึ่งกบเนี่ยมันต้องใช้นี่เว้ย ปีกของ butterfly เนี่ย ปีกของแมงปอเนี่ยในการ tame ซึ่งเดี๋ยวผมก็ จะต้องไปหาแมงปอมาสักจำนวนหนึ่งก่อนนะเพื่อที่เราจะเอาไป tame มัน เพราะผมคิดว่าน่าจะกินเยอะพอสมควรเลยตัวแม่งใหญ่ เอาละ โอ้ยปูนรกนี่มัน อึดด้วยนะอึดด้วยนะ โอเคปูตาย โอเค โอ้ สายดูดนี่ก็เอาเรื่อง เอ้ยทุกคน นี่ไงนี่จุดสู้บอสของเราเจอแล้ว นี่อยู่นี่เอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยนี่มันเอเลี่ยนซีโนมอฟ แม่งเอ้ยโดนลากแก โหผี ทุกคนเห็นผีใช่ไหมนี่ผี ผี ไอ้พวกนี้คือผี โอเคมันเป็นมอสที่น่ากลัว พอสมควร <laughs> ไม่มีผีด้วยผมต้องการลิ้นของตัวนี้มาเยอะๆเลยนะ ได้ลิ้นมาอีกหนึ่ง คือตอนนี้เราก็ต้องการ เรียกว่าไงนั่นกบ มาแล้วมาแล้ว กบตัวนี้จะกินง่ายอย่างที่คิดไหมโอ้ กินไม่ง่ายวะ โอเค เอามา เฮ้ย ไม่เหรอ เวรกรรม มันไหม้ได้ด้วยเว้ย เอาละสิทีนี้หาอาหารก่อนเฮ้ยลืมไปเรายังสลับข้างกันอยู่ โอ้ยเกลียดจังเลยอาการเดินสลับข้างเนี่ย โอเคครับโอเคโอเคครับโอเคครับ ชีวิตแม่งลำบากจังเลย <laughs> โอ้โห fuck เราจะไปตามหา dragonfly นี่ระหว่างทางผมเก็บเจ้าจระเข้กาละไปด้วย เราจะเอาหนังมันไปทำชุดนะฮะ อึดอึดอึดเลิกอึดได้แล้ว โอเคโอ้ยังโอ้ตายแล้วยังจะตีได้เหรอ โหดร้ายปะ โอ้ปิงแล้ว น่าเบื่อจัง โอ้ ตายไส้เปรต นั่นใช่ dragonfly หรือไม่ แต่ดูจากทรงแล้วใช่เอา โอ้โอ้ โอ้นี่มันดาบแรงจริงปะเนี่ย เอามาเยอะๆก่อนแล้วกันไอ้พวก dragonfly อะไรพวกเนี้ยเอามาเยอะๆก่อน สวัสดีจระเข้ โอ้ใช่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 เราต้องกินนี่ด้วยนี่ Ball of Surf นี่มันจะทำให้ไอ้หลอดข้างบนหลอดอาหารเรามันเพิ่มขึ้น ซึ่งถ้าถามว่างงไหมว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไรก็งง ก็งงเหมือนกันเอาไว้ใช้ทำอะไรเนาะ แต่ก็เก็บไว้ก่อนซึ่งไอ้บอลพวกนี้เนี่ยสามารถหาได้ตามต้นอันนี้เลยนะ เฮ้ยเอาปลูกได้ด้วยเหรอเอาไปปลูกแถวบ้านดิ <laughs> ไปปลูกแถวบ้านดิฮะ ขอเก็บเกี่ยวผลผลิตแป๊บนึง แล้วมันก็บินหนีเราก็ต้องตามมัน แล้วแม่มันก็บินหนีไกลเลยเฮ้ย เรามีปีกอยู่15พอแหละ นั่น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 กบนั่นกบ น้องกบ ป๊บป๊บ นี่เราได้น้องกบมาแล้ว ออฟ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  ออฟออฟ นี่เราเป็นตัวที่ดีใช่ไหม ฟึบ โอเคภารกิจเสร็จไปหนึ่งโอเคครับ
The next day.
แล้วมึงจะเก็บน้องไงแล้วน้องจะไปไหนน้องมันจะไปอ่ะ
น้อง น้องจะไปไหนน้องจะไปไหน กูว่าต้องหาอะไรเก็บน้องสักหน่อยละเฮ้ยมันจะไปอย่างเดียวเลย น้องจะลงน้ำอย่างเดียวเลย ต้องหาที่เก็บน้องอ่ะอันหนึ่ง
กูต้องหาไอ้เคอ่ะกูต้องการช่วยก่อนไอ้เค
เฮ้ยน้องไปไหนอ่ะน้องจะไปกินแมงปอ โอเคโอเค เราจะต้องคุ้มอะไรขังน้องไว้กัน
ตัวเอ็นชาร์จทำไม
เดี๋ยวตัวเอนชานทำไปทำไม
อยากเอ็นชาร์จของ
เอ้ยรั้วนี่มันคราฟได้เหมือนกันปะโอ้คราฟได้เหมือนกันเลย
ไม่ได้หรอ
นี่นี่นี่
ไอ้เนี่ย บ้านเราก็มีเคไม่ใช่เหรอวะมีเคเป็นหมด
อ๋อกูฆ่าหมดแล้ว
หนังอะ
หนัง อยู่ในตัวกู8ชิ้น โอ้เหรอ
มึงใช้ไหม
ใช่สิ
ก็
เอ้ยน้องจะหนีออกนอกบ้าน
มึงก็ทำนี่ข้างใต้ไงเนี่ยตรงเนี้ย เออบุ๊กทำตรงนี้ดิเออ
หนึ่งเด
ให้เก็บน้อง เดี๋ยวจนไปแป๊บหนึ่ง
โอ้
โอ้ยมันแดกกูอีกแล้วโอ้ย แดกกูตรงคุยอะไร ไม่ดรอปเลยเหรอ นี่จะเป็นสัตว์ที่มีประโยชน์ประมาณนี้
กูว่ามีอะไรผิดพลาด โอเค เอาละเราเตรียมพื้นที่ให้น้องอยู่เรียบร้อยเอาน้องเข้าไปติดหัวติดหัวติดหัว
เฮ้ยเจอปูยิงฟองอากาศ
ฮะ Elden Ring วะแม่งยิงฟองอากาศได้เนี่ย
เอาให้มันยิงกู
ก็
ทำไมนะ
น้อง
โอ้ย
อยู่นิ่งๆ
โอ้ยโอ้ยโอ๊ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วขอโทษครับพี่
โอ้ยโหโคตรเร็วโคตรเร็วน้องโดดโคตรเร็วเลยตอนอยู่ในน้ำ โอเค อยู่นิ่งๆนะ
โคตรโหด พี่ปูโคตรโหดพวก
โอเค เอาปูโหด อะ น้องออกได้ไหมอะส่องแป๊บ โอเคน้องออกไม่ได้แต่น้อง อ้าวน้องออกไม่ได้เย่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 
อะไรละ
โอเคเราขังน้องมันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จะพอแล้วครับ
เรียบร้อย น้องจะเป็นทาสของเรา
ไปมา
อ่าเชฟเอง
เชฟปะ
เออ Battle Pass มันสวยจังเลยอ่ะ
ใช่ Battle Pass มันสวย แต่ bundle ใหม่สวยกว่า
สวยแต่ลบทิ้งอยู่แล้ว
มันเรื่องใหม่สวยมาก Battle Pass ก็โคตรสวย
ผมลบทิ้งไปยัง
ไม่เติม
ขวานอ่ะขวาน Battle Pass สวยมากกูชอบมาก
เราไม่เติมเราจะเติมมีด
เรามีครั้งเดียวโหลดมาเติมมีดแล้วก็ปิดลบทิ้ง
โอ้ย แล้วเมื่อกี้ดูมีดเปลี่ยนสีได้ด้วยกดวายอ่ะอืม
ใช่
กดวายเปลี่ยนสีปืนอ่ะโอ้โหก็เท่อะ
สวย
สวย
เฮียเจ๋งอ่ะ
สวยโหลดไหม ยัง
กูโหลดแล้ว
ฮะโหลดแล้วเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวดูคิด
เดี๋ยวดิวคิดไว้ ซันเฟอร์นี่ไปไหนหมดวะ
เฮ้ย
พิตีเล่นเบ้า
ฮ่าฮ่า
อย่าเพิ่งยังไม่พร้อม
ทำไมพิตีไม่พร้อม
เรายังไม่อยากเข้าไปเสียเงินอะไร <laughs> เราขอพักไว้ก่อน
ชีวิตเลย ไม่ใช
อ๋อหมายถึงไหมครับเนี่ย
่
มาครับอะไรวะ
Into the Betweenland
ฮะ
ก็มอดอะ
ไม่เคยได้ยินอ่ะ
ก็ไม่น่าได้ยินอะก็คนไทยแทบไม่มีใครเล่นเลย
เออเล่นยากใช่ไหม
เล่นไงอ่ะมันเล่นไงอ่ะ
เล่นเหมือนไหมครับปกติ
ก็เล่นเหมือน minecraft ปกติแหละแค่ไปอีกโลกหนึ่งที่ดู
stupid noob shit
ไม่แม้พวกเราดูสุปินุชิเลย
เฮ้ยน่าสนใจเล่นด้วยมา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 
มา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 
ก็เข้าเกมมา
เออตอนเย็นได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ไม่อีกแป๊บหนึ่งกูต้องไปรับยาแล้ว3:30อ่ะ
ไม่เป็นไรยาไว้ทีหลัง
อีกชั่วโมงหนึ่งอ่ะ ไอสัตว์ <laughs> จะเฮียแหละ <laughs> ก็เฮียแหละ
อุ๊ยอะไรอะตัวอะไรเนี่ยค้างคาวเหรอเอาตายไปแล้ว
เฮ้ย
เออกูรู้สึกว่าเดือนนี้กูเสียเงินไปหลายพันมากเลย
ปกติด่ากู
ใช่ละ
หลายตังค์
เออเฮ้ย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 น้องออกนอกบ้านน้องออกนอกบ้าน
อืมหลายพันมากเลย ทั้งเปลี่ยนแบตโทรศัพท์
ลำบาก
ซื้อ
เฮ้ย
ซื้อสายชาร์จใหม่เฮียสายชาร์จมันแทะเปลี่ยนเลย แทะจนชาร์จไม่เข้า
ไม่นะผมจะเท้าแท้ใส่ชาร์จแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยหมาหรือปลวก
พี่เตียปากเลยไม่ทันแต่ทักทำไมไป
ไอ้เหี้ยหมาหรือปลวก
ไม่ดีนะ
เออไอ้ตั้นแถวบ้านเรามีบอสด้วยนะเว้ย
แอร์พอร์ตด้วย แอร์พอร์ตก็ซื้อ
มีด้วยเหรอ
นี่นั่น
เออ
ไม่รู้ได้ไง
เออมึงเล่นไมน์คราฟด้วยเหรอ
อ้อกูสำรวจแล้วเจอมาน่ะใช่เล่น minecraft กันอยู่
ไม่คาร์ดอ่ะ
ทำไมบุ๊กไม่ทำโหมด
minecraft
hardcore บ้าง
ขี้เกียจ
น่าคอยเขียน
ทำไมเราต้องเครียด
ชีวิตลากแต่โหมด hardcore
ทำไมกูต้องเครียด
กูห้ามตาย ตายแล้วไม่มีคนดู
เออ เนี่ยไอ้ตั้นเนี่ยไอ้ต้นไม้สีชมพูที่อยู่แถวๆบ้านเราเนี่ยตรงเนี้ยเป็นลานสู้บอสดีๆเลย
ก็เพิ่งรู้ว่าเนี่ยเอาเวลาดูอะ
ตามสู้บอสนะ
โอ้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 ตีแรงด้วยกบ
อ๋อป๊อปเป็นกบเหรอ
ตกมันมีสี่
ไม่มันไม่ใช่กบมันเป็นบอสหน้าต้นไม้อะหน้าในต้นไม้
เอ้ย
เออมันมี structure ด้วยที่กูไปดูรีวิว mod นี้มา มันจะเป็นหอคอย อืม กูไม่เจอจระเข้กาละเลยอะ
ได้หมดวะตอนกูอยู่แรกๆมันก็ไล่ฆ่ากูจังเลย เพราะกูมีอาวุธครบมือพาย
เออ
จระเข้กาลาลานี่เนื้ออร่อย
ใช่นะอร่อย <laughs> แต่นี่หนังอร่อย <laughs> เฮ้ยเจอกบอีกตัวแล้ว เอออย่ามึงจับเองแล้วกันเออนี่ตามบึงมีเพียบเลย กูมีคำถาม
ไม่ตอบ
จะ stop กบตัวเองไงวะแล้วกูจะ จำได้ไงว่าตัวไหนกบกู
กูยังไม่จับเลย
ได้9 ชิ้นโอ้ตัวหนึ่ง drop แค่หนึ่งเอง แถวบ้านเราแม่งก็อันตรายชิบหาย anomaly มาหาถึงบ้านเลย
วันนี้กูเล่นไปเสิร์จจนกูตีติดวีเป็นหนึ่งชิ้นละ
ตีติดคี อ้าวเฮ้ย เฮ้ยเอเลียน
พาร์ทใหม่แม่งสวยสัตว์เนี่ย
ซีโนมอร์ฟ
ไอ้เหี้ยถ้ามีเอฟเฟกต์การตายนี่ Battle Pass จะเป็นที่อะไรที่โคตรสวย โดยเฉพาะชาลีฟเนี่ยสวยมากเลย
ชาลี
<laughs> เชอรีฟก็ได้
ใช่
เราออกเสียงผิดนิดหน่อยอะเราไปสับสนกับเกมนี้เนี่ยคอดิตี้อะนะ
อืมอืมอืม มันตายยากจังเลยน้องเคเนี่ยโอ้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  โอ้ เกือบตายเนี่ย จระเข้มันโหดร้ายนี่
อะไรวะ
มันต้องมีอาหารที่ดีกว่าเห็ดดีวะ
ก็เนื้อทอดเนื้อย่างไง
แต่ไอตัวที่มัน drop เนื้อแถวบ้านเราไม่เกิดด้วยนะ
ไอ้กบยักษ์น้องกบทั้งหลาย
นี่ เก็บหอยทากไปกินที่บ้านดีกว่า
อืมหอยทากอะเนื้ออร่อย เป็นน้องไม่ตีกลับงั้นเป็นอาหารมื้อนี้กูซะ
แร่ออกเทนนี่ตีแล้วติดไฟชอบ
ใช่
แบบ
เอาบุ๊กไอ้กบที่มึงให้กูจับนี่มันไม่ดอกเบี้ยอะไรหรอ
ไม่ drop อะไรเลย น้องไว้ใช้งานเฉย เฮ้ย
ไร้ประโยชน์
เอ้ากูโล่บังแล้วกูตายได้ไงอ่ะ หน้านี้
เฮ้ย กูไม่ใช่ของเล่นนะ มึงจะดึงกูไปดึงกันไปดึงกันมาไม่ได้
เอ้า อ๋อโล่ไม้มันติดไฟได้ด้วยนี่ งามใจ ทำไมชีวิตกู ต้องมาลำบากอะไรขนาดนี้กับไอ้โล่ไม้ติดไฟได้
อืม
โล่ไม้มันติดไฟได้
ใช่
เดี๋ยวกูต้องคราฟโล่ออกเทน
ก็ไม่แปลก ตัวไฟอ่ะถือไปมือไหม้นะคุณเล่นไปเล่น
โอ้กูเห็นจระเข้เพียบเลย
ฆ่าทิ้ง
ทั้งสองตัวเนี่ย
เก็บเอามาทำ ชุดเรา ไอ้ลิ้นมันทำอะไรได้วะไอ้ทังเกิลอ่ะ
ลิ้นเหรอเอาไว้ทำไอ้ grappling hook
ลิ้นกระจอก
เอ๊ะ
ลิ้นกระจอก จริง
อุ๊ย
มันใช้อะไรผสมวะ
อุ๊ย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 ดาบพัง
ไม่เคย
ดาบพัง ดาบพังอย่างกระทันหัน โอ้โหแม่งเอ้ยดาบพัง
ทางไป ไม่มา
แทบไม่รอด
วันไหนได้ จะรอ
เฮ้ยอันนี้อะไร
มันดูมืดเนาะ
พังกบ
ตอนคืนมันดูมืดเนาะ
ใช่กลางคืนมืดมาก ทำหมวกจระเข้
เอาว่าเราสามารถวาร์ปไปที่ไหนก็ได้นะบอกรู้เปล่ากด M ขึ้นมาแล้วกดคลิกขวาแล้วก็กด teleport เนี่ย จริง
ใช่กูก็รู้
มันดูชิลจังเนาะ
ใช่มันเป็นมอดที่ดูชิล
เออเป็น mod ที่ดี เป็น mod ที่ดี
เสียดายตอนคืนมืด
เป็น โคโคแมนเลยจ้ะ
โอ้ได้เวลาขุดแร่อย่างสบายใจ
ยังไม่เจอแร่สักอัน
กูขุดซัลเฟอร์ไปก่อนนะ
เจอแต่
เชื้อเพลิงที่ดี มันอ่านว่าเซิร์ฟเฟอร์ปะซัลเฟอร์
ซัลเฟอร์ซัลเฟอร์ถูกแล้ว ครับ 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 ปิ้ว เป็นยาอ่อน
อ่า
ไป
เฮ้ย
เอาซัลเฟอร์
โอเค
ไปเปิด ซัลเฟอร์มาทำเทียน กลายเป็นระเบิดโตโกโก้ครัช
เฮ้ยยิ่งขุดยิ่งเจอเว้ยซัลเฟอร์ เฮ้ยจริงยิ่งขุดยิ่งเจอ เฮ้ยจะเจอแก้วอ่ะเฮ้ยแก้วอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวจะ
ซัลเฟอร์มันเยอะอย่างวะ
เออ ยิ่งขุดยิ่งเจอซัลเฟอร์อ่ะอันอื่นไม่อ่ะนี่เจอแก้วไอ้เหี้ยแต่บล็อกสุดท้ายก็ยังจะเจอเพิ่มอีกสี่บล็อก นี่ไงเพิ่มอีกสี่บล็อกปุ๊บ อะไรเนี่ย
แสดงว่าการขุดเป็นทางตรงอาจจะเป็นคำตอบในการหาแร่
อีแก้วเหรอไม่ใช่แก้ว หมดยัง
โอ้
เออ
ไม่เจอเลยวะ
ทั้งถ้ำมีแต่ซัลเฟอร์ชื่อกู
ต้องทำแต่ซัลเฟอร์อ่ะซัลเฟอร์อีกแล้ว
ซัลเฟอร์ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย
<laughs> ส่วนใหญ่เอาไปเป็นเชื้อเพลิง
เฮ้ย sulfur oil เหรอ ถ้าทำกูได้ sulfur oil มา
เฮ้ย
เออ
ไว้ทำอะไรนะซัลเฟอร์ oil
ไม่รู้อ่ะ กูเปิดดูอันนี้ไม่ได้ด้วย
นี่เจอละ ออกเทน โอ้ยิ่งขุดยิ่งเจอซัลเฟอร์ อ้าวเจอออกเทนด้วยโอ้เพียบเลย
เผาไม่ได้ด้วยเอา sulfur oil มาทำหำอะไรได้บ้างเนี่ยไม่ได้เลย เผาออกเทนอยู่ตรงเนี้ยกูเผาอยู่ด้านล่างนะ
นี่
ตรงลึกสุดอ่ะ
โอเคกูเผาด้วย
เฮ้ยเจอกระดูกเว้ย เจอแร่กระดูก แร่กระดูกเนี้ยกระดูกเอาทำอะไรได้บ้างวะกูลืม
ส่วนใหญ่เอาไปทำอาวุธนะ
สลิม
เผาเผา
โอ้ซัลเฟอร์เยอะจังเลย
โล่โล่นี่ให้เอาทำโล่ได้ เออเหมือนมีตัวอะไรมาหาเรา ใช่
ใช่เหรอ ตัวอะไรจะมาหาเรา โอ้ นี่ไง
ตี
โอ้ fuck
นักขุดเหมืองนักขุดเหมืองโมโหไม่ชอบสิ่งนี้
โอ้โห โอ้แมลง
แมลงกูแมลง
แมลง
ตามใครอ่ะ ตีมันตีมัน
อยู่ โอเคหมด ออกเทนออกเทน
ยังไง
มีอะไร
หมดแล้ว
รู้จัก
ขุดออกเทน
มัน ในนี้ยากอ่ะ มันดูยากเว้ยมันแพงเนี่ย ไม่แก้วเหรอ
ถ้ามึงว่าแมลงดูยาก แสดงว่ามึงยังไม่เคยเจอไอ้ซอมบี้นั่น ไอ้ซอมบี้ไต่กำแพง
ห่วงกันซอมบี้บางตัว
เฮ้ย ได้อะไรวะ ใส่คาบิท เฮ้ยซอมบี้แกซอมบี้แกเฮ้ย
เฮ้ย ไปจังวะ
มีซอมบี้แม่งน่ากลัว นี่ตี critical ไป12โอเคโหน่ากลัวจัดเลยซอมบี้
ทำไมเยอะจัด มีแก้วเหรอ
โอ้โห โอ้โหแม่งลึกกว่าเดิมอีก
ที่กูจะพังว่าซอมบี้นะกูไม่ได้เอาอันนี้มา
ไม่ได้คำดาบอ่ะ
อืม
กูก็ไม่ได้ครับกูใช้ขวาน
ผมมีขวานไง กูนี่ที่ขุด
ไอ้ขวานมันตีไม่ติดไฟนะเว้ยแต่พอใช้ที่ขุดอะแม่งตีติดไฟเฉยเลย
เออจริง รู้ไหมถ้าจะหาอะไรอ่ะไหนดีโอ้ยตัวบินได้
กูบางทีกูก็รำคาญเสียงปีศาจที่แบบแม่งมาแค่เสียง เอ้ยกูเจอ structure เหรอ มีไหด้วย อ่ะ
มี structure มี structure
นี่ไงวาโรไนท์ เจอแล้ว
ไม่ใช่ Valorant
วาโลแรนต์
เกมกระโปง
ใช่ เกมที่เอาขยะมาเล่นกับกู
เดี๋ยวเรียกว่าขยะเขาแค่ผู้เล่นคุณภาพเกินร้อย
คุณภาพต่ำ เฮ้ย เฮ้ยฝัดไร้ฝัดไร้ ให้แมลงนรก
น่ารำคาญที่สุดคือมาแล้วอะเวลาไปโลน ที่รำคาญกว่านั้นก็คือซอมบี้น่ารำคาญกัน ไม่อยู่แล้วกูเจอผีกูเจอผีกูไม่อยู่แล้วเอออยู่ไปกูก็ตายตัวขาดเออ
อู้ ผีตัวขาดเลย
อุ๊ยโอ้วาโลไน
ผีตัวขาด
แข็งแกร่ง กลัวตัวสีขาวน้องไม่ได้ขาดหรอกไอตัวสีขาวที่มันเคยที่เราโดนมันทางเวทมันอะ
อ๋อตัวนั้นนะ กูก็ไม่เอา
เหี้ย
เฮ้ย
มึงเจอมึงอยู่ไหมล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย โดดเข้าน้ำสีเหลืองแล้วไอ้ แถบข้างบนหลอดอาหารแม่งลดรัวเลย
กูไม่กล้าโดดอ่ะ
อ๋อมัน อ๋อมันลดแม็กซิมัมเลือดของเราด้วยนี่ อ๋อมันลดเลือดแม็กของเราด้วย โอ้ เป็นน้ำที่อันตรายจัง อือ เฮ้ย ยิ่งลึกแม่งยิ่งแปลกว่ะ
ไม่แปลกหรอก มอนมันโหด
มึงอยู่ตรงไหนเนี่ย มึงลงน้ำไปแล้ว
กูโดดลงมาโดดลงน้ำมาแล้วก็ว่ายน้ำมา
โอ้ โอ้
แล้วก็ไม่เจอเหี้ยอะไรเลย
โอ้
เฮ้ยใครตกใจ
กูนี่ โอ้ยซอมบี้ซอมบี้
ตีได้ตีได้เฮ้ยบอลไนใต้ตีน
ไหนกูตี
มันจะตีตรง โอ้อันนี้เยอะมาก
เออ เอออ่ะตาย
เรียบร้อย ถ้ากูไม่แดกเห็ดฟ้านี่ถ้าลงทำต้องแดกเห็ดฟ้านะครับทุกคน
เรียบร้อย
มองเห็นทุกอย่าง ทะลุปป่องยันน้ำ
What the fuck ทางนี้ลงไปได้อีกเหรอ
ดูก่อน สำรวจก่อนสำรวจก่อน ไม่มีอะไร
เดี๋ยว มีตัวอะไรสักอย่าง มีใต้น้ำด้วย
ไม่มี มีด้วยเหรอ
เนี่ยมันน้องเป็นเหมือนงู
อย่าวิ่งกับน้องอ่ะ ทุกอย่างที่นี่เชื่อใจไม่ได้
ทุกอย่างที่นี่จะใจไม่ได้โอ้ยจริง
ไม่ว่าจะยังไงเห็นน้องน่ารักไม่ได้เหมือนกัน น้องน่ารักก็จริงแต่น้องอาจจะมีพิษภัยที่รุนแรงกว่าเดิม
น้องอาจจะมีไฟที่รุนแรงกว่าเดิม
แรงมากไม่ใช่ อ้าวมันแรงเงี้ยหรอขนาดมันแรงตัวน้องมันยังฆ่าเราได้เลย
โอ้ฝากกูลืมจุดที่กูเอากบไปทิ้งแล้วดิ ไม่เป็นไรหาใหม่ก็ได้ว่ากบ เอ๊ะ มันไม่มีวาโลนมันไม่มีวาโลไนท์จริงดิ
มีแต่กูเก็บไปก่อนนะ
กูสงสัยมานานแล้วซิสคา อ๋อเอาไว้ทำสิ่งก่อสร้างนี่เองไอ้แร่อันนี้
เฮ้ย
ซิสคาบิ ไว้ทำสิ่งก่อสร้าง โอเคโอเค ไม่แย่ไม่แย่ โอ้
ว้า เหือเหือ เหือ
The fuck
เหือ เกือบปิด เตะตัวเองตกใจเลยเฮียอยู่ๆว่ามาเจอหน้ามัน
เอ๊ะนี่คืออะไร ทิ้งอะไรไปดีเนี่ย อ่ะทิ้งประตูไปแล้วกัน
เอาประตูด้วย
ทิ้งอะไรไปอีก เออกูเอาประตูไปด้วย
เอาไว้น้ำเอาทำไมอ่ะ
ไม่รู้กันแล้วว่าทำไมเรามาก่อน โอ้โห หมออย่างหนาเลย เออกูจะหากบยังไง ผี
ของ